กลับมาติดตามข่าวเช้า T News ต่อค่ะ ทางกลุ่มแนวร่วมนปช 30 คนค่ะ ได้มีการรวมตัวกันที่จะคัดค้านคำพิพากษาของศาลแพ่ง กรณีที่มีคำสั่งห้ามสรส 9 ข้อ เกี่ยวกับการห้ามสลายการชุมนุม แม้จะยังคงพรกฉุกเฉินไว้ก็ตาม โดยมารวมตัวกันที่ประตูทางเข้าออกหน้าศาลแพ่ง ริมถนนรัชดาภิเษกพร้อมนำป้ายข้อความประท้วงการทำหน้าที่ของศาลและแสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการนำธูปมาปักด้านหน้าประตูทางเข้าศาลแพ่ง และนำผ้าสีกับธูปไปผูกที่เสาป้ายจราจรริมถนนระหว่างประตูทางเข้า โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปิดประตู ห้ามไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไป จากนั้นก็ได้มีการแยกย้ายกันกลับ โดยนางสาวสาวลักษณ์โพงามตัวแทนผู้ชุมนุมกล่าวว่าคำพิพากษาของศาลแพ่งที่ผ่านมาไม่มีความยุติธรรม เพราะเมื่อปี 2553 สมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายรัฐบาล ได้ประกาศพรกฉุกเฉิน ต่อมาฝ่ายค้านมายื่นขอเพิกถอนศาลวินิจฉัยว่าการออกพรกฉุกเฉินเป็นอำนาจฝ่ายบริหารศาลแพ่งไม่มีอำนาจก้าวล่วง และไม่มีอำนาจวินิจฉัยคดีนี้ เนื่องจากเมื่อปี 2553 แต่ครั้งนี้ศาลเดิมกลับรับพิจารณาและมีข้อห้ามสรส 9 ข้อ จึงเห็นว่าไม่ถูกต้องและรวมตัวการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อเป็นการไว้อาลัยไม่ใช่การก้าวล่วงอำนาจศาลการนำธูปมาจุดเปรียบเสมือนการเรียกวิญญาณความยุติธรรมนั้นกลับคืนมา
และก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะซึ่งสืบเนื่องมาจากกรณีที่นายประเสริฐจันทรวงทองนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและว่าที่สสเขต14จังหวัดนครราชสีมาของพรรคเพื่อไทยที่ได้นำพามวลชนค่ะนำเงินสดนะคะหลายสิบล้านบาทเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงินในระหว่างที่นายประยูรครูเกษตรอายุ 64 ปีมวลชนนปช.โคราชกำลังเดินเข้าไปฝากเงินสมทบนะคะก็ได้ยินเสียงพนักงานธกส.ซึ่งเป็นสุภาพสตรีฝ่ายสินเชื่อตะโกนว่าไม่เอาไม่เอาออกไป นายประยูรนั้นก็เลยเดินขึ้นบันได เข้าไปดูนะคะและได้ถูกพนักงานผู้ชายฝ่ายสินเชื่อคนหนึ่งเดินมากันไม่ให้เข้าไปในตัวอาคารจนกระทั่งเกิดการปะทะคารมกันซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และในเวลา 10:30 น.ของวานนี้นะคะที่ภัตตาคารเสียวเซี่ยวค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายส่งเสริมศักดิ์สิทธิ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธกส.ส่วนกลางพร้อมนายศิลปชัยบัวสนิทผู้จัดการของธกส.สาขานครราชสีมาได้นัดหมายนายประยูรครูเกษตรคู่กรณีและนายอนุวัฒน์ธินราชประธานนปช.โคราชรวมทั้งบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์มารับประทานอาหารเที่ยงและสอบถามข้อเท็จจริง โดยนายส่งเสริมกล่าวว่าฝ่ายบริหารธกส.ไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งส่งผลกระทบต่อภาพพจน์ของการให้บริการทั้งนี้จึงได้สั่งให้ตนในฐานะที่มีภูมิลำเนา ที่จังหวัดนครราชสีมาและเคยดำรงตำแหน่งในสาขาแห่งนี้มาก่อนมาเป็นตัวแทนกล่าวคำขอโทษพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกอย่างเด็ดขาดเบื้องต้นได้กล่าวตักเตือนพนักงานทั้งสองคนและจะประสานให้มาพบเพื่อกล่าวคำขอโทษและปรับความเข้าใจ ขั้นตอนต่อจากนี้จะเป็นกระบวนการการสอบสวนภายในเพื่อลงโทษทางวินัยพนักงานที่มีปัญหากับลูกค้าส่วนโทษจะเป็นเช่นไรนั้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ปรากฏ ด้านนายประยูรซึ่งเป็นคู่กรณีนะคะก็กล่าวว่าเข้าใจคู่กรณีที่อาจจะไม่พอใจซึ่งขณะนี้ก็คงบอบช้ำทางจิตใจพอสมควรไม่ต้องการให้เรื่องลุกลามไปมากกว่านี้ถ้าหากต้องการแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองควรอยู่ในขอบเขตและให้รู้จักหน้าที่ของตนเองไม่ใช่มาเลือกปฏิบัติ
ขณะที่การชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่สีลมก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ โดยนายสุเทพยืนยันไม่รู้จักกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธ พร้อมมีการเรียกร้องให้แสดงตัวหลังการชุมนุมนั้นยุติ นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ปราศัยตอนหนึ่งว่าไม่รู้จักกับกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่หวังดีเข้ามาช่วยเหลือผู้ชุมนุมกปปส.จึงได้ขอเรียกร้องให้กองกำลังดังกล่าวแสดงตัวภายหลังการชุมนุมนั้นยุติแล้วเพื่อที่จะได้แสดงการขอบคุณอย่างเป็นทางการ ทั้งนี้ยังเตือนไปยังรัฐบาลที่พยายามปลุกระดมคนเสื้อแดงให้มีการชุมนุมต่อสู้กับกปปส.ด้วยเพราะขณะนี้กลุ่มกปปส.มีกลุ่มกองกำลังคอยดูแลและหากมีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นยืนยันว่าไม่มีความกังวลเพราะว่าจะได้ทราบถึงจำนวนของคนที่ปกป้องรัฐบาลและคนที่ต่อต้านรัฐบาลว่าสุดท้ายแล้วฝ่ายใดจะมากกว่ากันแต่ยืนยันว่ากปปส.จะไม่ไปต่อสู้หรือปะทะกับกลุ่มอื่นอย่างแน่นอน
เดี๋ยวนี้มันจ้องจะก่อการร้ายอย่างเดียว หาเรื่องที่จะฆ่าแกนนำ เพราะจับกุมแกนนำไม่ได้ก็คิดฆ่า ข่มขู่ประชาชน นี่มาตรการสุดท้ายของมันก็คือว่าไปปลุกระดมนปช.วันพรุ่งนี้นัดปลุกระดมใหญ่นปช.ที่โคราช จะเอามาขู่พวกเรา ผมก็เลยบอกว่าเชิญ คุณจะไปปลุกระดมมาเท่าไหร่มันจะได้รู้ว่า ชอบคุณเท่าไหร่ประชาชนเกลียดคุณเท่าไหร่มันจะได้เห็นกันชัดๆ ไม่ขัดข้องเลย ถ้าคุณจะจัดการชุมนุม เอาคนมาชุมนุมเพื่อแสดงว่าคนยังพร้อมที่จะเป็นขี้ข้าระบอบทักษิณ พร้อมที่จะรับใช้ระบอบทักษิณก็แสดงตัวออกมา ดูซิว่ามาชุมนุมก็4 เดือน 5 เดือนคุณเจ๊งไปเท่าไหร่อีกหัวแล้วเท่าไหร่ต่อวันให้มันได้รู้กันไปแล้วเราได้รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณคิดว่าจะไปจ้างคนเหล่านั้นมาตีกับพวกเราเราไม่เอาเราไม่ตีกับใคร เราพลเมืองดีเราไม่ตีกับใคร แต่คุณเวลายกพวกมาตีกับเราระมัดระวังนะมีพ่อค้าขายข้าวโพดคั่วเขารออยู่นะป๊อปคอร์นนะ เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือนนะเว้ย ผมไม่รู้จักเขาเลย พ่อค้าป๊อปคอร์นเนี่ย พวกเราทุกคนก็ไม่มีใครได้เห็นเลย เสร็จงานนี้โปรดแสดงตัวหน่อยผมจะเลี้ยงข้าวสักมื้อด้วยความขอบคุณจริงๆ สุดยอด มาช่วยพวกเราเอาไว้ดิสุดยอดซาบซึ้งจริงๆ
ส่วนด้านโฆษกกปปส.นายเอกนัฏพร้อมพันธ์กล่าวถึงกรณีที่โฆษกของพรรคเพื่อไทยที่ได้สร้างวาทกรรมว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.เคลื่อนไหวตามแผนบันได4ขั้นหวังโค่นอำนาจรัฐาธิปัตย์ โดยนายเอกนัฏขอกล่าวปฏิเสธกับข้อกล่าวหาดังกล่าวโดยเห็นว่าทางพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปช.มีความพยายามที่จะสร้างวาทกรรมปลุกปั่นมวลชนนปช.ให้ออกมารักษาอำนาจระบอบทักษิณโดยขอยืนยันว่าสิ่งที่กปปส.ทำอยู่ขณะนี้ไม่ใช่ต้องการปล้นอำนาจการปกครองหรือรัฐาธิปัตย์จากประชาชนแต่เรามีเป้าหมายเดินหน้าทวงอำนาจประชาภิวัตน์ของประชาชนที่ถูกปล้นไปโดยรัฐบาลทรราชแล้วนำไปกระทำการฉ้อฉล นายเอกนัฏระบุว่ากปปส.ได้ดำเนินการเป็น2จังหวะ 1. ขจัดระบอบทักษิณและนำคืนอำนาจให้กับประชาชน 2. ปฏิรูปประเทศและส่งเสริมให้ประชาชนได้แสดงออกในการปฏิรูปประเทศอย่างเท่าเทียมโดยปราศจากผลประโยชน์ทับซ้อนและการแทรกแซงอำนาจจากพรรคการเมือง อย่างไรก็ตามขอเรียกร้องไปยังผู้ชุมนุมนปช.ทุกคนที่ถูกแกนนำนปช.ปลุกปั่นให้ออกมาสู้กับกปปส.โดยขอยืนยันว่ากปปส.ไม่ได้ต่อสู้กับนปช.แต่เราต่อสู้กับระบอบทักษิณโดยทุกวันนี้นปช.ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณแต่ถูกใช้ประโยชน์จากระบอบทักษิณเช่นเดียวกับพี่น้องชาวนา และเมื่อถามว่าแกนนำกปปส.จะเดินหน้าดำเนินการกับกลุ่มธุรกิจของระบอบทักษิณอย่างไรนายกนัฏกล่าวว่ากปปส.จะเดินหน้ากดดันกลุ่มนักธุรกิจที่สนับสนุนระบอบทักษิณโดยขอให้ประชาชนเปลี่ยนซิมโทรศัพท์ สำหรับพี่น้องชาวใต้ได้ตอบรับเป็นอย่างดีและทราบว่าส่วนใหญ่พี่น้องชาวใต้มีการเปลี่ยนซิมโทรศัพท์แล้ว
หลานสาวผู้ต้องสงสัยมือปืนวางระเบิดเวทีอนุสาวรีย์ได้มีการเปิดเผยว่าทางตำรวจบชน.นั้นบุกตามตัวถึงบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี มีรายงานความคืบหน้ากรณีคนร้ายปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่เวทีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมากระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยผู้ต้องสงสัยว่าเป็นนายกฤษดาชัยแคร์อายุ 43 ปีที่มีการตรวจสอบประวัติทางทะเบียนราษฎร์พบว่านายกฤษดามีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 660/5 หมู่ 5 ตำบลท่าม่วง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีล่าสุดเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวซึ่งอยู่ถนนเทศบาลซอย 25/10 หมู่บ้านทานตะวันเลขที่ 660/5 เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นภายในบริเวณบ้านมีเสื้อผ้าตากอยู่เต็มไปหมดไม่นานนักก็มีหญิงสาวเปิดประตูบ้านออกมาพบทราบชื่อคือนางสาวเอนามสมมุติอายุ 28 ปีอาศัยอยู่ในบ้านจึงได้ทำการสอบถามนางสาวเอโดยนางสาวเอเปิดเผยว่าเป็นหลานสาวของนายกฤษดาผู้ต้องสงสัยปาระเบิดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ตนเรียกนายกฤษดาว่าอาเนื่องจากพ่อของอาเป็นน้องชายของปู่เดิมทีนายกฤษดามีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองลำพูนส่วนบ้านหลังนี้ตนอาศัยอยู่กับแม่รวมทั้งลูกและหลาน 6 คนส่วนอาได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณ 2 ปีแล้วแต่ไม่เคยเข้ามาพักอาศัยเพราะไปทำงานเป็นกุ๊กหรือพ่อครัวตามร้านอาหารและโรงแรมในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งไม่ทราบว่าร้านอะไร ด้านนางสาวเอระบุอีกว่าตนและครอบครัวไม่เคยทราบมาก่อนว่านายกฤษดาจะไปก่อเหตุดังกล่าวเพราะมีนิสัยเรียบร้อยหลังเกิดเหตุก็ยังดูคลิปที่ทางทีวีนำมาเสนอข่าวแต่ก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นอาเพราะเห็นหน้าไม่ชัดกระทั่งมีตำรวจจากบชน.มาพบที่บ้านและก็มาสอบถามข้อมูลเท่านั้นจนคืนที่ผ่านมาได้ดูข่าวทางทีวีและมีการนำภาพใบหน้าของมือปาระเบิดเผยแพร่จึงรู้ว่าเป็นอาของตนโดยเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมานายกฤษดาได้ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้านแต่มาแค่สอบถามความเป็นอยู่เท่านั้นไม่นานนักก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับโดยไม่ได้พักที่บ้านเลย
ค่ะกับปฏิบัติการการตัดท่อน้ำเลี้ยงของระบอบทักษิณจากการประกาศของทางกปปส.นั้นนะคะก็เกิดปรากฏการณ์ค่ะมีประชาชนนั้นแห่ย้ายค่ายโทรศัพท์มือถือโดยเลิกใช้นะคะเครือข่าย AIS ค่ะเพื่อต่อต้านธุรกิจของชินคอร์ปอเรชั่นส่วนด้าน AIS ก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทางการเมืองและก็ยืนยันว่าทักษิณและครอบครัวไม่มีหุ้นใน AIS แล้วค่ะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook ได้มีการโพสต์รูปพร้อมกับข้อความว่ากลุ่มมวลชนย้ายเครือข่ายโทรศัพท์ที่ศูนย์ AIS รอบพื้นที่เวทีปทุมวัน อีกทั้งโลกสังคมออนไลน์อย่าง Facebook และ Twitter ค่ะก็มีการแชร์รูปถึงกรณีดังกล่าวอาทิ มาบนคลองเปิดห้างคนล้นแห่เข้าเทเลวิชย้ายค่ายมือถือยกเลิกใช้ AIS ต้านธุรกิจชินวัตร True Move dtac Hey ยอดเพิ่ม ขณะที่นายวิเชียรเมฆตระการประธานเจ้าหน้าที่ของบริษัท Advanced Info Service หรือ AIS ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ชักชวนให้ประชาชนที่เป็นลูกค้า AIS ไปย้ายค่ายใช้บริการจากผู้ให้บริการรายอื่นแทนและเลิกเป็นลูกค้า AIS เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจของตระกูลชินวัตร โดย เรื่องนี้นะคะประธานเจ้าหน้าที่ของ AIS บอกว่าผมมีความกลุ้มใจและกังวลใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงอยากจะขอความเห็นใจจากลูกค้าและประชาชนขอให้เข้าใจว่าบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองและตระกูลชินวัตรก็ไม่ได้มีหุ้นในบริษัทเลย อย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าเมื่อวานนี้เวลา 11:48 น.บริษัท AIS ค่ะได้ส่งข้อความสั้นหรือ SMS มายังผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือของเครือข่ายหลังจากที่มีประชาชนไปขอยกเลิกการใช้บริการโดยมีข้อความว่า AIS ขอเรียนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องการเมืองและไม่ได้เป็นท่อน้ำเลี้ยงฝ่ายใดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและครอบครัวได้ขายหุ้นทั้งหมดในกลุ่มบริษัทตั้งแต่วันที่ 23 มกราคม ปี 49 และจากนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทอีกจึงเรียนมาเพื่อทราบ ขณะที่บรรยากาศภายในศูนย์บริการลูกค้า AIS และ Telewiz สาขาอุดรธานีที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเทศบาลนครอุดรธานีมีลูกค้ามาขอปิดเบอร์ย้ายค่ายกันจำนวนหนึ่งนะคะ นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยกรรมการผู้จัดการเทเลวิสอุดรธานีเปิดเผยว่าช่วงนี้มีลูกค้าที่ต้องการมาปิดเบอร์ย้ายค่ายจำนวนหนึ่งแต่ไม่ถือว่ามากที่ผ่านมาก็เคยเจอวิกฤตแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งสมัยที่เสื้อเหลืองทำการประท้วงซึ่งตอนนั้นได้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าทางตระกูลชินวัตรไม่ได้เกี่ยวข้องกับทาง AIS แล้วเพราะทางชินวัตรได้ขายหุ้นทั้งหมดไปแล้วพอมาครั้งนี้ก็เจอวิกฤตแบบเดียวกันอีกซึ่งคาดว่าจะเป็นไปในช่วงแรกๆเหมือนกับที่ผ่านมาเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนในเมือง นายสวัสดิ์กล่าวต่ออีกนะคะว่าการปิดเบอร์ย้ายค่ายเป็นสิทธิ์ของลูกค้าได้สั่งให้พนักงานทุกคนดูแลลูกค้าที่ต้องการมาปิดเบอร์หรือย้ายค่ายให้ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีหากลูกค้าต้องการจะย้ายค่ายก็ไม่เป็นไรยินดีที่จะดำเนินการให้
ด้านผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับความเคลื่อนไหวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงวันหยุดยังคงเก็บตัวอยู่ที่เซฟเฮาส์ในกรุงเทพและติดตามสถานการณ์การชุมนุมโดยไม่ได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเมืองทองธานีซึ่งถือว่าเป็นวันที่ 4 แล้วหลังกลุ่มกปปส.ประกาศยกระดับไล่ล่านายกทุกที่รวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆก็ไม่ได้เดินทางเข้ามาขณะที่การรักษาความปลอดภัยที่สำนักงานยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวด
ความเคลื่อนไหวนะคะของกปปส.ยังไม่จบค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ